กองเลขา เตรียมในการจัดทำโครงการ
1.3 ล้าน นะครับทั้งตายทั้งเกิดทั้งสปะสเปะเนี่ยนะฮะ1.3 ล้าน เขาได้เงินสมทบจากเทศบาลนะครับตั้งแต่ 56 จนถึง 67 นะฮะเป็นเวลา 12 ปีเขาได้อยู่ 5 ล้าน มีแต่กรรมการ ไม่มีสมาชิกเงิน 5 ล้านเหล่านี้ ตบมือครับตัวเองนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ทั้งเงินของเฮาทั้งเงินของรัฐเงินเทศบาลนะครับเฮาได้มีเงินอยู่ทั้งหมด31 ล้าน ทั้งหมดนะครับเกิดแก่เจ็บตายผู้สูงอายุเด็กพิการสปะสเปดยืมเงินเลี้ยงนู่นนี่นั่น14 ล้าน
น้องก็ขอสวัสดีนะเจ้าตั้ง เทศบาลนครนะเจ้ากับตัวแทนของ15กองทุนใหญ่นะเจ้าสมาชิกมาแทนนะคะ น้องก็จะขอรายงานผลการดำเนินงานเพิ่มเติมนะเจ้าจากท่านประธานนะคะพอดีท่านประธานก็รายงานไปเกือบจะหมดแล้วนะคะเหลือแต่กิจกรรมย่อยนะเจ้าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ได้รายงานเตือนเจ้าได้มาจัดฟื้นฟูการตัดตุงประเภทต่างๆขึ้นมานะเจ้าในสถานะของเฮานะเจ้าอย่างที่ประธานวิโรจน์ได้รายงานไปว่า ข้อมูลต่างๆของเฮาเนี่ยเฮาได้เริ่มเจ้าปรับปรุงข้อมูลต่างๆมาตั้งแต่ปี 62นะเดือนพฤษภาคมนะคะพฤษภาคมเดี๋ยวเฮาก็จะได้เจิญตั้งประธาน15กองทุนมาวางแผนร่วมกันแห่งกรรมนะเจ้าว่าเฮาจะเอาวันไหนดีจะฮื้อตั้งฝ่าย เหรัญญิกนะเจ้าได้รายงาน สมทบเยอะนะเจ้าเฮาจะมีเงินทุนหรือว่าเงินสมทบเข้ามาก็เฉพาะแค่7 บาทของแต่ละกลุ่มทบจากรัฐบาลแล้วก็เป็นเงินสมทบจากเทศบาลเต้าอั้นนะเจ้า
สวัสดี ทุกๆคนนะเจ้าเจ้าเยาวพรวงศ์สุธา เป็นเหรัญญิกของกระจายสมทบสมาชิกกองทุน ทั้งหมด 854,595 บาท 16,000 กับ 10 บาท
แต่ละกองทุนเนี่ย จัดทำรายชื่อบอกว่าจะเป็นแมนนวลเนาะด้วยทำมือก็ได้นะเจ้าเดี๋ยวจะลงไปเช็คเลยหลายคนเพราะว่ารอบนี้รายชื่อต้องเป๊ะ
เงิน ทั้งหมดตั้งแต่ปี54จนถึง67นะเจ้ามี2,061,691 บาทนะเจ้า แล้วก็สมาชิกสะสมมี497คนนะเจ้าแล้วตอนนี้ เหลือตายออกนี่ไปหมดแล้วเนาะเหลือ451คนเจ้า
จ่ายไปอยู่ 7,700 สวัสดิการผู้สูงอายุนี่ยังไม่ได้จ่ายเด้อ สวัสดิการ ผู้เสียชีวิต 1 ราย จ่ายไป 7,500
กองทุนดอยสะเก็นนะครับ ประกอบไปด้วยคณะกรรมการ 8 ท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกก็ป.อินสม ศรีนันท์เป็นประธาน มีสมาชิกอยู่ 241 ท่านด้วยกัน
7นะครับ 325,429 บาทนะครับ ณ วันนี้นะฮะ เอามีเงินของตัวสวัสดิการที่จะจ่ายคือสวัสดิการครับสมาชิกนะครับ 1,600,000 นะฮะเป็นสมาชิก 623 คน เป็นชาย 247 เป็นหญิง 376 นะครับปีที่แล้วนี่นะฮะที่ผมพูดไปตะกี้นะครับตำบลรอบเวียงเนี่ยในเขตรอบเวียงนี่เนาะมันอยู่กลางเมืองมันก็น่าจะมีน้ำท่วมเนาะมันก็มีน้ำท่วมมาเป็นสาวนะฮะเพราะเนื่องจากตำบลเทศบาลการของเขานะฮะก็คือสวัสดิการนี่นะครับ ตั้งแต่เกิดจนตาย ชีวิตคนเรามีอย่างพ่องนะครับ มันก็จัดได้หมดนะฮะนะครับ แต่ข้อบังคับสุดท้ายนี่นะฮะไปแก้ข้อบังคับเรื่องภัยพิบัติเขาก็บอกถ้าเกิดภัยพิบัติรายละ 1,000
ยอดเงินสดย่อยในมือ 5,000 บาทนะเจ้าจัดสวัสดิการเพื่อกับสมาชิก 17 ประเภทเจ้า ซึ่งในเขตเทศบาลนครนี่นะคะ มีกองทุนของทองลีเนี่ยเจ้าที่จัดสวัสดิการให้กับสมาชิกเยอะที่สุดนะเจ้า
สมาชิกนี่ก็ครั้งแรกเนาะเริ่มตั้งก็มีอยู่ 72 คนนะเจ้า 72 คนนะเจ้า
ครับสมาชิกของกองทุนเขามีอยู่ 315 คนครับ
ยอดเงินในธนาคารก็มี 400,000 บาท แล้วสวัสดิการต่างๆก็มี 5 อย่างก็คือเกิดแก่เจ็บตายครับแล้วก็เจ็บก็มีตายก็มีในทุนการศึกษานี่สวัสดิการนี่แล้วปีนี้เขาก็อาศัยข้อบังคับของ
กองทุนสวัสดิการนี่ก็มีอยู่ 5 ประเภทก็เกิดแก่เจ็บตายนะเจ้าเนาะ
ตอนนี้อยู่ตัวลงตัวเจ้าจำนวนสมาชิกทั้งหมดมี 113 คนณปัจจุบันนะเจ้า ยอดเงินในบัญชีวันที่ 30 กันยายน 67 มีอยู่ที่ 227,355 คนที่ผ่านมานี่ก็จะมีช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะเจ้า
กองทุนสวัสดิการชุมชนสันโก้งน้อยเจ้า
สำหรับสันโก้งน้อยนะครับ ก็มีสมาชิกทั้งหมด 368 คน
รัฐบาลก็มีนะเจ้าเนาะเป็นน้องใหม่เจ้ากองทุนลงไปแล้วเก่าเจ้ากำลังคืนมาเจ้าแล้วก็เป็นสวัสดิการก็ใหม่นะเจ้า 300 บาทต่อครัวเรือนนะเจ้า แล้วก็การตายนะก็จ่าย 3,000 บาทนะเจ้าต่อคนนะ
ณ กันยาคงมีอยู่ 241 คน เงินในบัญชีคงมีอยู่ 1,050,000 1,050,013 บาทสตางค์ 92 บาทสตางค์
สำหรับกองทุนสวัสดิการบ้านมั่นคงนะครับณวันนี้เนี่ยบ้านมั่นคงของจังหวัดเชียงรายนะครับโดยเฉพาะในเทศบาลนครเชียงรายเขาเนี่ย ถ้านี่ผมพูดถึงบ้านมั่นคงก่อนเนาะเดี๋ยวก็เข้าสู่ กองทุนสวัสดิการนะครับ จริงแล้วเขาทำระดับจังหวัดนะครับแต่ในเทศบาลเขามีอยู่เก้า โครงการนะครับในเทศบาลแล้วก็เขาจะอยู่ที่รอบเวียงแห่งหนึ่งโครงการแล้วก็ปอดอนชัยหนึ่งโครงการเราจะไปอยู่ที่เมืองพานหนึ่งโครงการรวมเบ็ดเสร็จนะครับโครงการบ้านมั่นคงที่เป็นรูปธรรมเนี่ยปัจจุบันนี้อยู่ที่12โครงการ อยู่ในนครเขาเก้านะครับอยู่รอบเวียงหนึ่งอยู่ปอดอนชัยหนึ่งเนาะแต่ละกองก็จะอยู่ในเงื่อนไขของพอช.ก็คือถ้าคุณทำโครงการบ้านมั่นคงคุณก็จะต้องทำสวัสดิการวันละบาทด้วยนะครับมันเป็นไฟบังคับเพราะฉะนั้นในอดีตเนี่ย ทาง สังเกตว่าทางราชเดชดำรงกับวัดพระแก้วเนี่ยเปิดจะมาเชื่อมกับกองทุนใหญ่โดยตรงเลยก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยกองทุนสวัสดิการของเครือข่ายยังบ่มีเตือนนะครับของพี่น้องราชเดชเป็นบ้านมั่นคงเหมือนกันนะครับแต่ว่าวัดพระแก้วกับบ้านมั่นคงแต่ว่าเปิดทำกองทุนสวัสดิการนี้มาก่อนและเข้มแข็งก็ป้ากลุ่มของเปิดมาเชื่อมกับกองทุนใหญ่ได้โดยตรงนะครับแต่เนื่องจากของบ้านมั่นคงนั้นแต่ละโครงการบางโครงการมี สาวกว่าบางโครงการมี40 50นะครับน้อยที่มีหลักร้อยขึ้นนะครับแต่เนื่องจากไฟบังคับของพอช.ต้อง มีสวัสดิการวันละบาทเนี่ย เขาถ้าทำก็ทำได้แค่ในโครงการนะครับซึ่งก็บ่ได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่นหรือว่าจากภาครัฐเนาะก็เลยได้น้อยก็เลยรวบรวมกันว่าเฮามันทำในนามเครือข่ายกันแล้วกันนะครับซึ่งแรกๆเนี่ยก็มีสมาชิกที่เขารวบรวมแล้วประมาณ10กว่าโครงการนี่นะครับ10กว่าโครงการเนี่ยได้ประมาณแค่500-600นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย สมาชิกที่เขาคัดกรองแล้วนะครับถึงเสียชีวิตถึงลาออกอย่างไปแล้วปัจจุบันมีอยู่740คนเนาะ740คนนะครับก็ทำให้ เครือข่ายสวัสดิการของ บ้านมั่นคงเนี่ย งบประมาณหรือเงินก้อนต่างๆซึ่งผมจะรายงานเนี่ยมันไม่ได้กองอยู่ที่เครือข่ายนะครับ <laughs> มันก็จะกองอยู่แต่ละกลุ่มของไผ่ของมัน แล้วก็การจัดสวัสดิการก็จะจัดสวัสดิการตามระเบียบของไผของมันจะแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับ แล้วโดยเฉพาะบางกลุ่มที่เป็นนิติบุคคลนะครับ ก็คือเป็นรูปของสหกรณ์ที่ทำที่ดินใหม่นะครับ อันนี้ก็จะแตกต่างกันไปแหม เพราะว่ารูปแบบของนิติบุคคลนะสมมติเปิดรับสมัครมาแค่100คนในโครงการเปิดนะเปิดก็มีการ100นะครับรับสมัครเพิ่มก็ได้แหมละนะครับเอามาเพิ่มก็ได้แหมละนะครับ เพราะนั่นก็จะอยู่ที่100นั่นนะเพราะนั้นณวันนี้ก็ยังเป็นปัญหาหลายโครงการที่เปิดมีลูกบ้านถึงมีหลายร้อยคนอยากจะเป็นสมาชิกสวัสดิการของบ้านมั่นคงที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยก็จะต้องมาในรูปของชุมชนนะครับ รูปแบบของชุมชนเนาะเพราะนั้นเนี่ยในวันนี้นะครับก็คือของบ้านมั่นคงเองนี่แรกเนี่ยเขามีเงิน ที่ของพี่น้องรวบรวมกับแต่ละกลุ่มซึ่งอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มมันนะครับ แต่ผมจะรวบยอดว่าในค่ายของเขาเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณอยู่ 60,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับ เริ่มแรกเมื่อประมาณปี 1 ตุลา 53 นะครับ แต่มาปัจจุบันนะครับ ผมโอ้ยอดแม่นก่อนนะครับขออนุญาตว่ายอดที่1 ล้าน ใช่ครับรวมทั้งหมดทุกกองนะครับ 1,660,000 กว่านี่นะครับ นี่คือปัจจุบันนะครับเนาะทีนี้ ในการจัดสวัสดิการนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย10 กว่าปีนี่นะครับ ผมดูจากในรายงานเนาะทำอยู่ตั้งหลายหลายประเด็นนะครับสาวกว่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเขาจะดูจำนวนคนที่เป็นไปช่วยเหลือแล้วเนี่ยตั้ง600-700 คนเนี่ยครับเป็นเหมือนเงินอยู่900,000 กว่าบาทนะครับ 936,368 บาท อันนี้คือ 12 ปีที่ผ่านมานะครับ แต่ในปีนี้นะครับหรือปีที่ผ่านมา 67 นะครับก็จะทำสวัสดิการอยู่ถ้าผมอ่านมันจะเยอะมาก 2-3 หน้านะครับ ก็รวมแล้วก็คือ27 คนนะครับ อยู่ที่9 กลุ่มเนาะครับเป็นเงินอยู่ 72,190 บาทนั่นเองนะครับเราก็นำเรียนทาง ท่านประธานนะครับคณะกรรมการทุกท่านได้รับทราบและก็ทำความเข้าใจร่วมกันว่าเอ๊ะทางขายบ้านมั่นคงเก็บ15 บาทแหม เอามาเพ่เห็น7เนาะปุ้นอยู่ปุ้น8สมมุตินะครับเนาะเปิดไปง่ายอย่างนี้นะครับเนาะก็นำเรียนว่าเขาก็ไปใจในการบริหารจัดการในกลุ่มนั่นเอง เพราะว่า อย่างกลุ่มพี่น้องเองเนี่ยจะมีกลุ่มที่เปิดบริหารจัดการเงินอยู่แล้วแล้วจากนั้นก็นำส่งกองทุนเองเลยก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายมานะครับ
กองทุนนี่ก็ตั้งมาปี 2549 แล้วเจ้า แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเจ้า จนมาได้เข้าร่วม ในของอันกองทุนเมืองนะเจ้าก็ อ้ายวิโรจน์นะเจ้า สมาชิกปัจจุบันนะเจ้า ณวันที่ 30 กันยา 67 นะเจ้ามีสมาชิกทั้งหมด 295 เจ้า พันบาทนะเจ้าเพื่อในการใช้จ่ายเกี่ยวกับการ
นี่ ในนามของกองสวัสดิการนะเจ้าแล้วก็ต้อง เป็นตัวแทนเนาะ วันนี้กิจกรรมของเรามันเป็นวันท้องถิ่นไทยตัวนะเจ้าของคณะผู้บริหารนะเจ้า โดยการนำของท่านนายกวันชัยจงสุนทรามณีเนาะเปิ้นก็ให้ความสำคัญกับกองทุนตัวนี้ตัวนะเจ้าของชุมชนของเฮาตัวเพราะว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนหรือกองทุนอื่นนะเจ้าอย่างกองทุนแม่อย่างนะเจ้าเปิ้นก็ให้ความสำคัญตรงนี้นะเจ้าว่าในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ เทศบาลของเฮานะเจ้ากองสวัสดิการเป็นกองที่ดูแลช่วยเหลือทุกด้านนะเจ้าแล้วก็อยู่ใกล้ชิดพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อยู่แล้วนะเจ้าสำหรับในงบประมาณที่ทางเทศบาลสมทบให้นะเจ้า600,000 บาทเนาะของในปีนี้นะเจ้าเนาะแล้วก็ได้ประสานกับทางคณะกรรมการแล้วนะเจ้าว่า ก่อนน่าจะขออนุมัตินะในการเบิกจ่ายในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาช่วงเดือนมิถุนายนนะเจ้าที่จะถึงนี้นะเจ้าในการที่จะ นำเงินมาสมทบกับกองทุนของใน กองทุนของเทศบาลของเราตัวนะเจ้าแล้วก็ในส่วนอื่นนะเจ้าของกองสวัสดิการนะเจ้าอยู่ที่น้ำรักเนาะแล้วก็ถ้ามี ต้องการความช่วยเหลือหรือว่าอย่างอื่นเนาะเรายินดีที่จะให้บริการกับชุมชนนะเจ้าที่จะเข้าร่วมเพราะว่ากองทุนสวัสดิการถ้าตามที่แต่ละกองทุนได้ชี้แจงรายละเอียดนะเจ้าแต่ละกองทุนมาเนี่ยนอกว่าข้อมูลหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ทำเนี่ยดีอยู่แล้วนะเจ้าแล้วก็น่าจะส่งเสริมเนาะให้มันมีความ เป็นห้องอย่างต่อเนื่องของกิจกรรมแล้วก็ข้อมูลต่างๆตีให้ช่วยเหลือเป็นข้อเนาะก็เหมือนกองทุนอื่นๆนะเจ้าตียังของกองทุนแม่นี่เปิ้นก็จะมีความช่วยเหลือด้านอื่นๆเพราะว่า อย่างตีว่าเนาะน้ำท่วมนะเจ้าอย่างอื่นนะเจ้าตีเขาเคยอาจจะบ่เคยประสบมาอันนี้เป็นครั้งแรกและปีแรกเนาะก็คงจะว่าคิดว่าจะบ่มีในปีถัดไปนะเจ้าน้ำท่วมนะเจ้าแล้วก็ ถือว่าทำได้ดีแล้วเจ้าในสำหรับกองทุนของเขานะเจ้าดูจากที่ ตั้งคณะกรรมการแล้วก็ทั้ง กองทุนอื่นๆเนาะแต่ละชุมชนที่เปิ่นทำอยู่นะเจ้าแล้วก็ทางเทศบาลก็ยินดีแล้วก็สนับสนุนนะเจ้า ยินดีนะเจ้ามีอย่างก็สอบถามหรือว่ามาตีกองสวัสดิการได้นะเจ้าขอบคุณเจ้า